ชัยภูมิ ชาวบ้านขอโชคลาภกับพญาเต่านาเพื่อเสี่ยงดวงวันหวยออกที่จะถึงนี้ ใกล้วันหวยออกก็จะมีเรื่องแปลกๆเพื่อนำมาเสี่ยงโชคกันเรื่อยมาในแต่ละพื้นที่แตกต่างกันไปขณะเดียวกันที่จังหวัดชัยภูมิก็มีเรื่องฮือฮาเกิดขึ้นที่อำเภอหนองบัวระเวผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปพบกับชาวบ้าน บ้านกระจวนตำบลโคกสะอาดอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิซึ่งกำลังนำดอกไม้ธูปเทียนเพื่อจุดไหว้ขอโชคลาภหรือเลขเด็ดจากพญาเต่านาพร้อมกับมีการนำเอาแป้งฝุ่นถูทาที่ใต้ท้องของเต่าเพื่อหาตัวเลขมาเสี่ยงโชคในงวดนี้โดยชาวบ้านได้เปิดเผยว่าพากันทำเช่นนี้ทุกครั้งเมื่อพบเจอกับเต่าหรือแม้กระทั่งคางคกและต้นไม้แปลกๆเผยรับโชคทุกครั้งที่ทำซึ่งการทำพิธีก็ได้นำดอกไม้ธูปเทียนมาจุดไหว้พร้อมท่องบทสวดมนต์จากนั้นก็นำเอาแป้งฝุ่นมาทาที่ใต้ท้องเพื่อหาตัวเลขที่จะขึ้นมาให้พบเห็นขณะที่ทำพิธีขอโชคลาภ ที่ชาวบ้านนำแป้งถูหรือทาที่ใต้ท้องของเต่านาในครั้งนี้ชาวบ้านพากันพบเห็นว่ามีเลขโผล่ขึ้นมาที่ใต้ท้องของเต่านาดังกล่าวคือเลข 475 ซึ่งในขณะที่ทำพิธีขอโชคลาภอยู่นั้นก็มีเต่าตัวหนึ่งได้โผล่หัวออกมาจากกระดองพร้อมตะกุยขาอย่างแรงชาวบ้านจึงพูดว่าหาก จะมาให้โชคลองผงกหัวให้หน่อยว่าเลขที่พบจะให้โชคหรือไม่เต่าตัวดังกล่าวก็ผงกหัวตามที่บอกชาวบ้านบอกสร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านที่พบเห็นเป็นอย่างมากค่ะจึงเชื่อว่าเป็นพญาเต่ามาให้โชคแน่ๆเพราะเต่าทั่วไปเมื่อเห็นคนหรือถูกจับตัวจะหดหัว และขาเข้ากระดองเพื่อกลัวโดนทำร้ายแต่นี่อะไรโต้ตอบกับคำพูดของคนเฉยๆซึ่งก็ขึ้นมาอยู่กับความเชื่อและดวงของแต่ละคนเช่นกันค่ะทางด้านนางปราณีศรีอย่างนอกอายุ 54 ปีอยู่บ้านเลขที่ 226 หมู่ 4 บ้านกระจวน ตำบลโคกสะอาด อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิได้เล่าว่าขณะที่ตนเองเดินดูผักและต้นไม้อยู่ในบริเวณบ้านก็ได้พบกับเต่านาจำนวน2ตัวกำลังเดินอยู่ใต้ต้นไม้จึงได้นำมาทำพิธีเสี่ยงโชคโดยเรียกญาติและเพื่อนๆลูกหลานมาช่วยดูเพื่อจะได้โชคกันในวันหวยออกนี้ซึ่งหลังจากทำพิธีขอโชคเสร็จแล้วก็จะได้นำเอาเต่าทั้งสองตัวไปปล่อยลงสู่ธรรมชาติต่อไปเพื่อป้องกันไม่ให้เต่าทั้งสองตัวได้รับอันตรายหรือโดนรถเหยียบในขณะที่เดินหาอาหารกินและเพื่อช่วยให้เต่าได้ไปอยู่ในที่ที่เป็นธรรมชาติและปลอดภัยต่อไปค่ะ News24 คำหอมชุมชน ภาพข่าวสุกัญวลีสุวรรณรายงาน